พี่น้องครับฆ่ามดฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงฆ่าได้ตายเกลี้ยงด้วยสิ่งนี้ครับยาพาราเซตามอลเพียงเม็ดเดียว ใช้ได้ฆ่าได้ ฆ่าเพลี้ยฆ่ามดได้ทุกชนิดครับผมตายเกลี้ยงตายแท้แน่นอน
พี่น้องครับพี่น้องเห็นมดพวกนี้บ่ครับนี่นะครับเดี๋ยวผมฉีดให้เบิ่งแบบจะๆเลยเด้อพี่น้อง นะครับ นับเลยพี่น้องจากหนึ่งถึงเศร้านะครับ มันจะตายบ่นะครับ บ่เกินยี่สิบวินาทีพี่น้องตายแท้แน่นอนนะครับ ตายเรียบร้อยบ่มีเหลือ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้ก็พบพ้อกันนะครับกับช่อง เอส เอ็น Channel นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็มีวิธีนะครับ ฆ่าเพลี้ยนะครับฆ่าแมลงนะครับฆ่ามดนะครับโดยที่นะครับบ่ต้องพึ่งนะครับ ยาฆ่าแมลงจากท้องตลาดนะครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับผมก็สิพาพี่น้องนะครับมาเฮ็ดนะครับ ยาฆ่าเพลี้ยนะครับฆ่าแมลงนะครับฆ่ามดนะครับผมโดยที่ใช้นะครับวัตถุดิบนะครับจากครัวเรือนของเฮานะครับพี่น้องที่มีอยู่แล้วนะครับ จะ มีอย่างแน่นะครับที่เฮาเสียเฮ็ดนะครับยาฆ่ามดฆ่าแมลงนะครับก็มีมะกรูดนะครับ มะกรูดหนึ่งลูกนะครับ ก็มียาพาราพี่น้อง ยาพารานี่เฮาสิใส่หนึ่งเม็ดนะครับ นะครับผม มีผงซักผ้านะครับพี่น้อง แล้วก็มีน้ำนะครับมีสี่อย่างนะครับก็คือน้ำยาพารานะครับมะกรูดผงซักผ้านะครับ ส่วนวิธีทำนะครับ จะเฮ็ดบ่ยากพี่น้องนะครับเฮ็ดจังไดนะครับเราก็มาเริ่มเฮ็ดกันเลยนะครับ ยาพาราพี่น้อง น้ำนี่นะครับพี่น้องก็คือใส่นะครับลิตรหนึ่งนะครับต่อยาพาราหนึ่งเม็ดนะครับมะกรูดหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ ผงซักผ้านะครับพี่น้อง สองช้อนนะครับ อ่าเราก็มาเริ่มเฮ็ดกันเลยนะครับพี่น้อง นะครับยาพารานะครับใส่ถุงลงมาแบบนี้นะพี่น้อง เขาสิสิมาบดให้ละเอียดนะครับพี่น้อง เขาก็ทุบเลยนะครับ นี่นะครับทุบให้ละเอียดแบบนี้นะครับพี่น้อง เอากระเทลงไปเลยพี่น้อง ใส่ช้อนคนพี่น้อง คนให้มันละลายนะครับให้ละลายไปกับน้ำนะครับ พอคนนะครับละลายไปแล้วนะครับเราก็ใส่นะครับ ผงซักผ้านะครับสองช้อน เทลงไปเลยนะครับพี่น้อง ขั้นตอนก็บ่มีอย่างมากมายนะครับพี่น้อง อันนี้แค่สามอย่างนะครับสีทั้งน้ำนะครับ มะกรูดนะครับพี่น้องมะกรูดเนี่ยเขาก็ใส่ผลหนึ่งนะครับพี่น้อง ถ้าเอาเห็ดหลายนะครับ เขาก็เพิ่มปริมาณขึ้นไปนะครับตามส่วนนะครับ เอาในมันออกด้วยพี่น้องเดี๋ยวมันจะไปอุดตันแนวสีนะเลย นะครับ บีบลงไปเลย ก็กลิ่นหอมพี่น้อง จริงแล้วนะครับกาบมะกรูดนะครับก็มีประโยชน์ที่กันได้พี่น้องเอาไปใส่นะครับ กระถางนะครับกระถางพวกไม้สีไม้ประดับนะครับพี่น้องเพราะว่าความสมของมะกรูดนะครับพี่น้องเพราะมันเป็นกรดอยู่แล้วนะครับมันจะไปซอยนะครับให้ ไม้ประดับของเรานะครับนี่สีสันนะครับ สีเข้มนะครับสีงามนะครับ นะครับพี่น้อง ยาพาราเม็ดหนึ่งนะครับ ผงนะครับสองช้อน มะกรูดนะครับหนึ่งลูกนะครับ ตัวน้ำหนึ่งลิตรนะครับพี่น้อง นี่นะครับซ้ำนี่แหละก็สามารถครับ ไล่มดนะครับไล่แมลงนะครับ ไล่เพลี้ยฆ่าเพลี้ยมันไล่เพลี้ยดอกฆ่าเลยพี่น้องมดกับฆ่าเลยคือกันนะครับ นี่เป็นสูตรเร่งด่วนพี่น้องใส่ได้เลยนะครับ อ่าเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวเอาไปเบิ่งน้ำกันนะครับเอาไปฉีดว่ามันสิตายให้บ่ตายนะครับมด อ่าเทลงไปเลยพี่น้องใส่ฟอกกี้เลย ขั้นตอนนะครับก็มีส่ำนี้นะครับพี่น้องเป็นอันว่า ยาของเรานะครับเสร็จเรียบร้อย พร้อมฉีดนะครับพร้อมฆ่านะครับพี่น้อง เอาไปฉีดกันเลยบัดนี้เพลี้ยอยู่ใสมดอยู่ใสนะครับ ไปจัดการมันเลยพี่น้องเห็นมดตรงนี้บ่นะครับเดี๋ยวผมจะฉีดให้พี่น้องเบิ่งนะครับเห็นจะๆเลยนะครับพี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่งนะพี่น้องมดเริ่มตายแล้วนะครับ พี่น้องเห็นบ่พี่น้องตายบ่มีเหลือนะครับ ตายไปแน่นะครับสิบวินาทีนะครับพี่น้อง ตายเกลี้ยงไม่มีเหลือ
หม่องนี่ละพี่น้องอีกหม่องหนึ่งนะครับ หม่องเฮาปลูกนะครับไม้ประดับนะครับ เป็นศูนย์รวมนะครับของแมลงนะครับของมดนะครับพวกยุงนะครับ เฮาก็ฉีดเลยนะครับพี่น้องเพราะว่ายุงนะครับมันบ่ถือกับกลิ่นของมะกรูดนะครับ เพราะมันได้กลิ่นมันก็จะบินหนีนะครับตัวใดมันโดนโตมันนะครับบินหนีบ่ทันก็ตายอย่างเดียวนะครับพี่น้อง สูตรนี้นะครับพี่น้องใส่ได้นะครับกับไม้ผลนะครับกับพืชผักสวนครัวนะครับ กับไม้ประดับนะครับ คือไว้ง่ายนะครับพืชทุกชนิดนะครับที่ว่า มีนะครับเพลี้ยมีมดนะครับมีแมลงนะครับมารบกวนนะครับเราก็ฉีดได้นะครับบ่ว่าสิเป็น มะพริกมะเขือนะครับพืชผักสวนครัวของเราฉีดได้เบิดนะครับผม ถ้ามีมดมีเพลี้ยตายพี่น้องบ่เกิน ยี่สิบนาทีนะครับการันตีให้เลยนะครับถ้าพี่น้องท่านใดนะครับ มีแมลงรบกวนนะครับ พืชของพ่อแม่พี่น้องนะครับบ่ว่าสิเป็นเพลี้ยเป็นมดนะครับพี่น้องเฮ็ดสูตรนี้นะครับเอาไปใส่ได้เลยนะครับพี่น้องรับรองว่านะครับได้ผลแน่นอนครับ บ่ว่าสิเป็นนะครับมักถั่วนะครับมักแตงนะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับถ้ามีแมลงมารบกวนนะครับ เฮาก็คอยเบิ่งนะครับถ้ามีแมลงมารบกวนเฮาก็ใส่สูตรนี้นะครับฉีดเลยนะครับ หนึ่งก็มดละครับตัวสำคัญนะครับเพราะว่ามดนะครับมันเป็นพาหะนำเพลี้ยนะครับขึ้นมานะครับสู่ดอกของมักถั่วเฮานะครับ เพราะว่านะครับมดนะครับมันอาศัยกินนะครับไข่ของเพลี้ยนะครับมันก็เลี้ยงตัวเพลี้ยไว้นะครับพี่น้องเพลี้ยตัวดำๆนะครับจะชอบอยู่ในนะครับยอดบักถั่วนะครับหน่วยบักถั่วน้อยของเฮานะครับมันเสียให้นะครับบักถั่ว ของเฮาได้รับความเสียหายนะครับหน่วยหงิกหน่วยงอหน่วยบ่งามนะครับ พี่น้องเห็นบ่นะครับบักถั่วแปลงนี้ของผมนะครับผมก็ใส่ตัวนี้นะครับฉีดนะครับผม เห็นบ่นะครับพี่น้องเห็นว่ามันหน่วยงามบ่นะครับขนาดหน่วยปลายมันเด้นะพี่น้องเพราะว่านะครับ มันเป็นรอบที่สองแล้วครับผมเนี่ย ถ้าว่าแม่พี่น้องท่านใดนะครับอยากให้พืชผักสวนครัวของพ่อพี่น้องนะครับงามแบบนี้นะครับผมก็แนะนำนะครับสูตรนี้เลยเด้อพี่น้องไล่มดไล่แมลงนะครับ ฆ่าเพลี้ยฆ่ามดฆ่าแมลงนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงสิฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเอาไว้พ้อกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ